สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาเกี่ยวกับ อาการของรถสตาร์ทวืดนะครับรถสตาร์ทเท้านะครับที่มีอาการคันสตาร์ทวืดนะครับอ่ามันเกี่ยวข้องกันกับน้ำมันเครื่องด้วยหรือไม่นะครับ วันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะอ่าน้ำมันเครื่องเกี่ยวกันไหมนะครับ กับอาการคันสตาร์ทวืดนะครับ โดยปกติแล้วรถของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถในตระกูลที่เป็นว่าที่แบบว่าอ่าเป็นรถคลัตช์ก็แล้วกันอย่างเช่นรถโซนิกนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าโซนิกมีอาการคันสตาร์ทวืดนะ ก็เคยทำคลิปไปทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองนะครับ ว่ากรณีนะครับที่รถของเรามีอาการครัชลื่นนั้นนะครับ มันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะ อ่ามันเกิดได้จากหลายสาเหตุแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องไหมเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ กรณีที่เรานะครับพูดถึงว่าคันสตาร์ทวืดเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่ง สำหรับรถที่มีกลไกยกเบา รถที่มีกลไกยกเบานะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลเวฟ อ่าเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ตระกูลโซนิกนะครับซึ่งเป็นรถที่มีกลไกยกเบานะครับไอ้เจ้าตัวกลไกยกเบานะครับถ้าเมื่อไหร่กลไกยกเบาของเรามันเสีย นะครับกลไกยกเบามันอยู่ตรงไหนนะครับกลไกยกเบาอ่ายกตัวอย่างตรงนี้นะครับเอาเอาตรงรุ่นเลยที่เพื่อนๆถามเข้ามานะ กลไกยกเบามันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงท้ายแคมเป็นเดือยอยู่ตรงท้ายแคมตัวนี้ นะครับมันจะเป็นชุดลูกปืนวันเวนะครับหมุนได้ หมุนได้ทิศทางเดียวนะครับมันจะหมุนได้ทิศทางเดียวหมุนย้อนกลับมันจะไม่กลับแล้วนะครับอ่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่รถเราใช้งานไปนะครับ บางทีสลักนะครับสลักกับสปริงที่จะมาล็อกเนี่ยที่จะมาล็อกเดือยตรงนี้นะครับตรงปลายนิ้วผมเนี่ยมันจะ โดยปกติใต้แคมของรถโซนิกมันจะมีสลักกับเดือยอยู่ตัวนึงนะครับมันจะทำหน้าที่ล็อกแคมนะครับอ่าล็อก ล็อกกลไกยกเบานะครับให้อยู่กับที่นะครับแต่เมื่อรถของเราใช้งานไปสปริงนะครับสปริงที่จะดันสลักล็อกเนี่ยมันล้า หรือว่าลืมใส่ นะครับหรือว่าลืมใส่ นะครับตัวนี้ก็มีผลทำให้รถของเรามีอาการคันสตาร์ทวืดได้เช่นกันเพราะว่าอ่ามันล็อกไม่อยู่ตำแหน่งนะครับมันล็อกไม่อยู่ตำแหน่งเดิมไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่นะครับ เวลาเรากดคันสตาร์ทนะครับ อ่าเวลาเรากดคันสตาร์ทไอ้ไอ้กลไกตัวนี้นะครับมันไปยกวาล์วไอเสียค้างไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นของเวฟ หรือว่าของโซนิกนะครับไอ้กลไกยกเบาตัวนี้นะครับมันจะไปยกวาล์วไอเสียค้างไว้ทำให้ เวลาที่เรากดคันสตาร์ทนะครับเวลาที่เรากดคันสตาร์ท กำลังอัดมันรั่วนะครับพอกำลังอัดรั่วคันสตาร์ทมันก็จะวืดลงนะครับเพื่อนรถก็จะไม่มีกำลังอัดก็จะทำให้รถสตาร์ทติดยากนะครับนี่กรณีที่หนึ่งเลยนะครับของอาการ อาการสตาร์ทวืดในรถที่มีชุดกลไกยกเบานะครับกรณีที่สอง ต่อให้ชุดกลไกยกเบาตัวนี้หมุนลื่นหมุนแล้วไม่ล็อกตาย นะครับต่อให้มันหมุนลื่นหมุนแล้วมันไม่ล็อกตาย มันก็ยังเกิดปัญหาขึ้นได้จากความสึกหรอของแคม เมื่อไรก็ตามที่แคมมันสึกนะครับเมื่อไรก็ตามที่แคมมันสึกนะครับอ่าแคมมันสึกแคมมันเล็กลงนะครับอ่าแคมมันสึกแคมมันเล็กลงนะครับเนื่องจากการใช้งานแต่ว่า ไอตัวกลไกยกเบาตรงที่ผมทาสีแดงไว้นะครับกลไกยกเบาที่ทาสีแดงไว้ตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมานะครับมันจะโผล่ขึ้นมาสูงกว่า นะครับโผล่ขึ้นมาเนี่ยโดยรอบเลยนะครับมันจะโผล่ขึ้นมาสูงกว่าแคม ทำให้ อ่าทำให้กระเดื่องวาล์วของเรามาค้างอยู่ตรง เนี่ยไอ้ตรงไอ้ชุดกลไกยกเบาตรงนี้นะครับก็มีผลทำให้รถสตาร์ทติดยากได้เช่นเดียวกัน นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือปัญหาสองอย่างแรกเลยที่เพื่อนๆมักจะเจอนะครับอ่าสองอย่างแรกที่เพื่อนๆมักจะเจอนะครับ ปัญหาต่อมานะครับที่ทำให้รถของเรามีอาการคันสตาร์ทวืดนะครับเพื่อนๆ ทำให้รถของเรามีอาการคันสตาร์ทวืดได้อันเนื่องมาจากความสึกหรอของชุดแผ่นคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์สึกหรอนะครับบางลงไปแค่แผ่นละ ศูนย์จุดห้า อ่า ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันสึกหรอลงไปแผ่นคลัตช์เนี่ยสึกหรอลงไปแผ่นละ ศูนย์จุดสอง นะครับรถหลายๆรุ่นนะครับมีแผ่นคลัตช์ห้าแผ่นรวมกันก็ได้ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรแล้ว นะครับมาบวกความสึกหรอของแผ่นเหล็กลงไปอีกก็ สี่ห้า แผ่นก็ไปอีกหนึ่งมิลนะครับทีนี้นะครับสึกหรอไปแล้วใช่ไหมสองมิลนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ชามคลัตช์ตรงนี้เพื่อนๆคิดว่า สึกหรอลงไปกี่มิลนะครับเฉพาะตัวนี้เป็นมิลสองมิลแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นขอบเห็นตะเข็บนะเห็นไหมนะครับตะขอบตะเข็บเนี่ยนะครับอันนี้ก็สึกลงไปอีกเป็นมิลและฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยอ่าฝั่งนี้ก็สึกลงไปอีกเนี่ยเห็นไหม เห็นขอบเห็นตะเข็บไหมเนี่ยมันสึกลงไปเป็นมิลนะครับดังนั้นนะครับไอชุดคลัตช์เนี่ยมันสึกหรอลงไปประมาณครึ่งเซนนะครับ การการที่ชุดคลัตช์สึกหรอลงไปประมาณครึ่งเซนเนี่ย นะครับ ทำให้ค่าความแข็งของสปริงเนี่ยค่าความแข็งของสปริงที่จะมาดันที่จะมาดันให้ชุดคลัตช์มันแนบสนิทกันไม่ให้มันลื่นเนี่ยนะครับเมื่อมันสึกหรอลงไปนะครับเยอะขนาดนี้นะครับทำให้ความแข็งของสปริงมันอ่อนลงนะครับเพราะว่าจากสปริงที่มันกดถ้ามันถ้ามันสปริงมันชิดอย่างนี้นะครับมันก็จะกดแน่นแต่ว่า เมื่อแผ่นคลัตช์ของเรามันสึกนะครับแผ่นคลัตช์ของเรามันสึกสปริงมันก็จะห่างออกห่างออกห่างออกความความแข็งของสปริงมันจะลดลงนะครับทำให้การบีบอัดให้แผ่นคลัตช์สนิทนั้นนะครับมัน มันไม่เต็มที่นะครับ ก็เลยเกิดอาการคลัตช์ลื่นนะครับอ่าคลัตช์ลื่น เวลาเรากดคันสตาร์ทก็ทำให้คันสตาร์ทมีอาการวืดได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆลำดับต่อมานะครับที่จะทำให้รถของเรามีอาการคันสตาร์ทวืดได้ นั่นก็คือชุดลูกปืน one way คลัตช์นะครับ ชุดลูกปืน one way คลัตช์ที่อยู่ในชุด เจ ดี คลัตช์ของรถที่เป็นคลัตช์เท้าหรือว่ารถออโต้คลัตช์เนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่นะครับชุดนี้นะครับชุดลูกปืน one way คลัตช์มันสึกเนี่ยนะครับชุดลูกปืน one way คลัตช์มันสึกนะครับ เราจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนชุดลูกปืน one way ด้วยนะครับ แต่ในบางเคสบางคันนะครับ ในบางเคสบางคัน เราจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนชุด เจ ดี คลัตช์หรือว่าเสื้อคลัตช์กะโหลกคลัตช์ตัวนี้ไปด้วย เพราะว่าเม็ดลูกปืนที่มันวิ่งอยู่วิ่งเบียดกันกับชุดชามคลัตช์ตรงนี้นะครับอ่าร่องร่องลูกปืนคลัตช์เนี่ยหรือว่าร่องลูกปืน one way คลัตช์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าฮอนด้านะครับ ไอ้ร่องพวกนี้มันก็จะสึกหรอตามกาลเวลาด้วยทำให้อ่าเวลาเรากดคันสตาร์ทแล้วมันไม่ล็อกนะครับ พอมันไม่ล็อกมันก็ไม่หมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เกิดอาการคันสตาร์ทวืดดังนั้น อ่าถ้ารถเรามันเก่าอ่าอายุของรถเราเนี่ยมันเก่ามันนานแล้วนะครับควรที่จะเปลี่ยนชุด one way คลัตช์พร้อมๆกันเลยนะครับ กับชุดอ่า เจ ดี คลัตช์ไปเลยให้มันจบรอบเดียวนะครับ อย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาซ้ำซากนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับ นี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้เกิดอาการคลัตช์ลื่นอ่าเกิดอาการคันสตาร์ทวืดได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับจากที่เพื่อนๆอ่าพี่ๆเขาได้ถามเข้ามานะครับ ผมก็เลยได้ถามว่าอ่า อ่าพี่ๆก็ได้บอกว่าผมใช้น้ำมันเครื่องของ รถยนต์นะครับอ่าใช้ได้ใช้น้ำมันเครื่องของรถยนต์ใส่เข้าไปที่เครื่องยนต์ของอ่ารถโนวาโซนิกนะครับอ่าก็เลยเกิด อ่า ก็เลยเกิดปัญหานะครับ อาการคันสตาร์ทวืดนี่มันเกี่ยวข้องกันไหมนะครับคำตอบก็คือ เกี่ยวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเกี่ยวยังไงนะครับ ฟังดีๆ น้ำมันเครื่องของรถยนต์ น้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับ มีค่าเท่ากันกับ อ่าน้ำมันเครื่องของรถ automatic นะครับ น้ำมันเครื่องของรถยนต์เนี่ยมีค่าเท่ากันกับ อ่าน้ำมันของ รถ automatic นะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องของรถยนต์เนี่ยกับรถ automatic เนี่ยนะครับ ภายในเครื่องยนต์เขาไม่มีคลัตช์ถูกต้องบอนะครับ ภายในตัวเครื่องไม่มีชุดคลัตช์ ดังนั้นรถ automatic กับรถยนต์เนี่ยเขาจะอัดสารหล่อลื่นมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะว่าง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆนะ อ่าเขาจะใส่สารหล่อลื่นมาเยอะ พอสารหล่อลื่นเยอะนะครับ มันจะทำให้คลัตช์ของเรามันลื่นนะครับ แต่ข้อดีก็คือใส่แล้วรถวิ่งออกดีในช่วงแรกนะครับ แต่หลังๆมานะครับ สักพักหนึ่งรถก็จะเกิดปัญหามีอาการคลัตช์ลื่นตามมานะครับ เกี่ยวกันแน่นอนกับน้ำมันเครื่องส่วนน้ำมันที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ซี ที ซี ที ซี ที เนี่ยนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย สี่ ที นะครับ น้ำมันพวกนี้มันอยู่ในห้องคลัตช์คลัตช์อยู่คลัตช์แช่น้ำมันนะครับ ดังนั้น รถพวกนี้รถที่ใช้น้ำมันเครื่อง สี่ ที เนี่ยนะครับ ในน้ำมันเครื่อง สี่ ที จะมีสารสร้างความฝืดให้กับชุดคลัตช์ นะครับเขาเขาจะไม่ได้ใส่สารหล่อลื่นลงไปเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อป้องกันอาการคลัตช์ลื่นนะครับ ดังนั้นท่านที่บอกว่าไปใส่น้ำมันเกียร์อ่าน้ำมันเครื่องของรถยนต์เนี่ยเอาไปใส่รถเกียร์ธรรมดาหรือว่าเอาน้ำมันออโต้ไปใส่รถเกียร์ธรรมดา ช่วงแรกๆนะครับ มันยังไม่ลื่นหรอกแต่สักพักหนึ่งนะครับ จะออกอาการ อ่า คลัตช์ลื่นนะครับ พอคลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้คลัตช์หมดแล้วก็จะเป็นอาการคันสตาร์ทวืดตามมานะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ